วันนี้น้ำ Lovepotion ขายวันแรกไปซื้อกันค่ะ ทุกคนตื่นเต้นอะมาเฮ้ยเราเจอตู้น้ำแล้ว อยู่ตู้ไหนนะ เฮ้ยนี่ไง อยู่ข้างๆน้ำเปล่าเลย เข้าครบทั้ง ห้า รสชาติเลยนะคะ มี honey lemon องุ่นสตรอเบอรี่แตงโม แล้วก็ fruity pop หยิบไปเลย ห้า ขวดฝากพี่ๆน้องๆที่มาซื้อด้วยนะคะไปจ่ายเงิน พี่ถืออะไรอะ ชนก่อนเลยชนก่อนเลย เฮ้ยเนี่ยเห็นไหมองุ่นองุ่นตัวจีตัวอยู่ซื้ออะไรไปครับ เฮ้ยสตรอเบอรี่พวกแกต้องมีน้ำ Lovepotion แล้วนะ เดี๋ยวแบบไม่ in trend ไม่ in trend ซื้อสองขวดเหรอคะ เดี๋ยวหนูเลี้ยงเดี๋ยวหนูเลี้ยงขวดละสิบห้าบาท นี่ ขอบคุณครับ แช่เย็นๆนะ อร่อยมาก เอ้าหนูจะร้องไห้ <laughs> หนูจะร้องไห้ลูก จริงเหรอ เอ้าหนูร้องไห้โอ
ถ่ายรูปหรือยังถ่ายรูปหรือยังเอาที่ถ่าย
้มันไปดูไปดู
เร็วนะถ่ายรูปสวยๆ
หนูกินกันเลยเอ้า
หนึ่งสองโอเคครับหนึ่งสอง
มาเดี๋ยวแกะชิมกัน ตอนนี้ที่อื่นเราพยายามเข้ากันอยู่นะคะ ทุกคนเข้ายากมาก นี่องุ่นเคียวโฮนะคะอืมทุกคนหอมองุ่นเคียวโฮมากอืมสดชื่นอะเย็นชื่นใจ
ผมเห็นคนซื้อไปเทกับน้ำแข็งนะทุกคนจริงๆมันถูกออกแบบมาให้กินเปล่าๆได้เลยแบบลื่นคอเลย
อืม ฝากอุดหนุนน้องด้วยนะคะ ธุรกิจใหม่ของพวกเราเอง